อ๋อ เดี๋ยวไอ้เข้กินนะไอ้เข้มันเยอะนะ ตัวอะไรตัวอะไรเหมือนไอ้เข้ตัวเหี้ยไงตัวเหี้ย <laughs> ตัวเงินตัวทอง ตัวเหี้ยเขาเรียกว่าหยาบไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นตัวเงินตัวทอง แปลก ตัวเหี้ยบอกว่าหยาบ ถ้าตัวเงินตัวทองโอ้ ชื่อเพราะ <laughs> ความยึดถือของคนแต่ละคนเนี่ยหลวงพ่อเคยสอนไว้ สมัย หลวงตาเคยเข้าสำนักปฏิบัติธรรมมา พ่อเคยสอนว่า หนังเนี่ยมันก็ผืนเดียวกันแต่เราสมมุติกันเองหนังหน้าหนังตาหนัง ตีนหนังท้องหนังอะไรหนัง อะไรหลายอย่าง สมมุติชื่อขึ้นมาทั้งนั้นนะ ถ้าเอามือลูบหน้าเนี่ยโอ้ ชอบ ถ้าเอาตีนลูบหน้า <laughs> ตาเขียวนะ หลังคางแตกเนี่ย <laughs> ในความเชื่อถือของมนุษย์โยม เอามือลูบหน้า เอาตีนลูบหน้าล่ะทั้งที่หนังแผ่นเดียวกันเนี่ยผืนแผ่นเดียวกันเนี่ยหนังอย่างเดียวกัน ของสมมุติ แต่ก็เราไปยึดถือมัน เดี๋ยวไปดูจ๋ออยู่ในถ้ำกัน แสดงว่าจ๋อมีถ้ำอยู่แล้วเดี๋ยว หลวงตาจะเข้าถ้ำละปฏิบัติธรรมดีกว่า วุ่นวายเหลือเกิน ไปก็จะถึงจ๋ออีกแล้วนะ จ๋อที่ เรามีความผูกพันอีกอย่างเงี้ยก็ต้องตัดละ เราเกิดมา ในวันหน้ากับวันนี้ต้องจากกันอยู่ การจากก็คือความตายไงโยม สักวันนึงเราก็ต้องตายจากกันไม่เขาก็เรา ตอนนี้ก็ได้มาหาจอละ จอเขาจะมีที่หลบซ่อนของเขาเนี่ย <laughs> อยู่ในโพรง กลัวตัวไอ้เค ไอ้เคบอก ตัวเงินตัวทอง ตัวเหี้ย <laughs> มนุษย์น้องมนุษย์ ชิงดีชิงเด่น จ๋อไม่เห็นชิงอะไรเลยใคร <laughs> จะถาบรรดาศักดิ์อะไรก็ไม่มีติดในลงในร้อยในเผาในพานอะไรก็ไม่มีเขา แค่เพียงหัวโขนเขาสวมให้ เป็นไปตามบทตามกรนั่นแหละ โลกนี้คือโรงละครมนุษย์ โลกมันนี้คือโรงละครละครโรงใหญ่ แล้วแต่เขาจะแสดงตัวไหน ตัวโกงตัวร้ายตัวพระเอกตัวโจ๊กตัวอะไรมีหมด เพราะฉะนั้นเราจะไป ซีเรียสกับมันเลย